เล็งเล็งแยงแยงเล็งเล็งแยงแยง
มะเงียงหาว่าสาวคนนั่นเล็งพอคิง
มันเล็งพอบ่ได้ก้า
แต่หาว่ามันแยงคิงตัวหนา
แต่อี้หาบ่ใครเจือแต่
จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้อง
หันหันสาวคนหันจดจดจ้องจ้องมาที่คิงแหมแล้วหาว่ามันฮักเมาคิงแน่
แต่หาว่าสายตาบ่ใจจะนั่นหนา
สายตานี่แลบ่งบอกถึงความฮักที่มีต่อคิง
โคคิงโกอู้โอเวอร์ไปละบ่จืน
หาอู้แต่หนาสายตานี่มันจุกันบ่ได้
เขาสายตาสั้นก้า
ถ้าเขาสายตาสั้นเขาก็ใส่แว่นตาละกะ
เขาพอมาที่หาแต่อี้
แต่กะพอมาที่คิงบะละสายตาเลย
มันจะแต่สักกี่เปอร์เซ็นต์
หลายร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ถ้าเป็นหาหนาหาเข้าไปหาแล้ว
ยิ้มหยี่ยิ้มหยี่ยิ้มหยี่
หันหันสาวคนหันยิ้มมือคิงแหมแล้ว
ยี่มือหาแต่อี้
แต่กะตึงยิ้มตึงยี่หันหันเขาเตียวมาหาคิงแล้ว
นี่เงียงแม่นก็เจ้า
แม่นแล้วครับแล้วฮู้จักผมได้จะได
จำเปิ้นได้ก็เปิ้นจื้อก๋อย
อ้ออีกอยหอยซาบสมัยเฮียนอยู่ปหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองแห้งแก๊บ
จำได้ก็ดีแล้วหาขอยืมสตางค์สักสามร้อยลอเขาบ่ฮื้อแปะเล่านี่
พ่อบ่ได้ปากันเมินก็ยืมสตางค์กันแล้ว
คิงจำบ่ได้กาสมัยปหนึ่งคิงยืมดินสอหาไปยังบ่ได้เอามาคืนหาเลยแถมบ่ปอกินยังลบหาแหม
เออนั่นเตอหาบ่น่าจำมันได้เลย
สนับสนุนโดยยางลบกาผักกาดลบได้ดีขนาดกระดาษปุดหมด
ตัวเปิ้นใครเปลี่ยนมือถือใหม่
แล้วบัดเดี๋ยวนี้ถือข้างไหนอยู่
เออถือข้างซ้าย
ตัวก็เปลี่ยนมาถือข้างขวากะจะไปหยักอย่างหัน
บ่ใจหมายความว่าจะนั่น
อ๋อตัวถือแล้วมันเมื่อยมือแม่นกอมามาเดี๋ยวเปิ้นช่วยถือฮื้อบ่
มันบ่ใจจะนั่นน่ะตัว
อันตัวก็เอาไปวางตีตั้งมือถือกะจะได้บ่เมื่อยมือ
เปิ้นหมายถึงใครเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่
อ้าวแล้วโทรศัพท์เครื่องเก่ามันเป็นหยัง
มันชอบข้างอะ
มันชอบข้างก็ดีละโลดีกว่าบ่ชอบ
มันชอบข้างแต่เปิ้นบ่ชอบที่มันข้างอะ
ถ้ามันข้างตัวก็เอาไม้เศร้าสีลงมากะ
บ่ใจหมายความว่าข้างแบบนั้นมันหมายความว่าสัมผัสแล้วมันบ่ใครไป
ตัวก็กดแหงๆหน่อยกะ
กดแหงๆหน่อยนี่หมายความว่ากดแหงนักๆก็ว่ากดแหงน้อยๆ
หมายความว่ากดแหงขึ้นแหมน้อย
แล้วตอนกดลงโลจะกดแหงก็
เปิ้นหมายความว่าเพิ่มแหงกดแหมน้อย
เปิ้นก็กดจัดแหงแล้วนะมันก็บ่ค่อยเลื่อนเปิ้นจนปอเจ็บนิ้วหมดแล้วนี่
แล้วตัวเอานิ้วอย่างกด
เอานิ้วจี้นะกะ
ตัวก็เปลี่ยนเป็นนิ้วกลางกดเอากะถ้านิ้วกลางมันเจ็บตัวก็เปลี่ยนเป็นนิ้วนางนิ้วก้อยนิ้วโป้ง
โคเปิ้นก็เจ็บกูนิ้วนะกะ
ตัวก็อดเอากา
เปิ้นบ่อดแล้วเปลี่ยนโทรศัพท์ให้เปิ้นใหม่เตอโทรศัพท์เครื่องนี้มันอืดขนาด
อันถ้าเมียอืดก็เปลี่ยนเมียใหม่ได้แม่นก็
บ เฮ้อตกลงคิงจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ว่าเปลี่ยนเมียใหม่
โอ้โอยเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ก็ได้ครับ
เออ อีกะต้องฮื้อโดนก่อนนอ
บางอย่างคิงว่าผักอะหยังตียังบ่ฮู้ว่าไผเป็นเจ้าของ
มันคือผักอะหยังอะ
มันก็คือผักไผ่
โคเปิ้นมีก้าผักไผ่แล้วคิงว่าหอมอะหยังมาเวยที่สุด
หอมแดงหอมขาว
เออบ่ใจ้
แล้วมันคือหอมอะหยัง
มันก็คือหอมด่วน
แล้วคิงว่าผักอะหยังบ่กว้าง
ผักกาดน้อย
เออบ่ใจ้
แล้วมันคือผักอะหยังอะ
มันก็คือผักแคบ
แล้วคิดว่าผักอะหยังที่คนบ่ต้องการ
ผักเสียผักเน่า
เออบ่ใจ้
แล้วมันคือผักอะหยังอะ
มันก็คือผักกำปือ
โคบ้านหาฮ้องว่าผักปืม แล้วคิงว่าหอมอะหยังบ่ยาว
แล้วมันคือหอมอะหยังอะ
มันก็คือหอมป้อม
เงือดแต่นอเป็นผักแต่เขาฮ้องว่าหอม
ก่อนนะบะหาไปซื้อหอมป้อมแต่ได้ผักชีมา
สู้หาบ่ได้หาไปซื้อกล้วยเตดแต่หาบ่ได้กล้วยแต่ได้มะละกอมา
สู้หาบ่ได้หาไปซื้อหอมเตรียมแต่เขาบ่เตรียมหอมฮื้อหา
โคนี่มันหอมเตรียมบ่ใจ้หอมเตรียมแต่ก็สู้หาบ่ได้หาไปซื้อถั่วดินแต่หาได้ก้าถั่วบ่ได้ดินเลย
สู้หาบ่ได้หาไปซื้อผักคะน้าแต่คุณป้าขายฮื้อหา
สู้หาบ่ได้หาไปซื้อผักชีแต่แม่ชีบ่ได้ขายหื้อหา
สู้หาบ่ได้หากินผักบุ้งแล้วสายตาดีขนาดหาอยู่ลำปางหันแผวเจียงใหม่ปุ่น
สู้หาบ่ได้หากินผักบุ้งสายตาดีขนาดไปขึ้นดอยขุนตานหันแผวกำแพงเมืองจีน
สายตาดีขนาดแต่นอแล้วคิงว่าตากับตีนอันใดจะชนะ
โคนี่มันมุกเพลงไอ้เหินฟ้าแล้วหาบ่อยู่ละหาไปละบ่เฮ้ย
เออไปเตอร์บา เฮ้ยนั่นแสงล่าใช่ไหม
นั่นติ๊กเหรอนั่น
ใช่แล้ว
ไม่ได้ปะกันเมินสบายดีไหม
สบายดีนะเจอแสงล่าก็ดีแล้วล่ะเราขอถามอะไรหน่อยสิ
ถามอะไรเหรอถามมาได้เลย
คำว่าแปลงหน้าอย่างด้ามปากแปลว่าอะไรเหรอ
แปลว่าทำหน้าเหมือนทัพพี
แล้วทำไมต้องทำหน้าเหมือนทัพพีอ่ะ
หมายความว่าหน้างอเหมือนทัพพี
แล้วคำว่าแปลงหน้าเหมือนตดจะเลอแปลว่าอะไร
แปลว่าทำหน้าเหมือนตดจิ้งเหลน
ทำหน้าเหมือนตดจิ้งเหลนนี้หน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
หน้าตามันจะจืดๆจางๆหน่อย
แล้วทำไมต้องเหมือนตดจิ้งเหลนแสงล่าเคยเห็นตดจิ้งเหลนเหรอ
ไม่เคยหันนะแต่พูดแล้วมันเปิงดีนะ
แล้วคำว่าแปลงหน้าเหมือนปากปากอย่างฮุกขี้หมาน้อยล่ะ
อ๋อแปลว่าทำหน้างอแล้วทำปากจูด้วย
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างวอกล่ะ
แปลว่าทำหน้าเหมือนวานอน
แล้วทำไมต้องทำหน้าเหมือนวานอนน่ะ
แปลว่าทำหน้าต ไม่ดีไม่งาม
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างหมาเมื่อยล่ะ
แปลว่าทำหน้าเหมือนหมาไม่สบาย
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างงัวสวกล่ะ
แปลว่าทำหน้าเหมือนวัวดุ
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างพายล่ะ
แปลว่าทำหน้าไม่สบอารมณ์
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างบะจื้นล่ะ
แปลว่าทำหน้าเหมือนสามีกูนี่แหละ เอ้ยไม่ใช่ ทำหน้าไม่สดชื่น
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างแมวคันหูดัง
แปลว่าทำหน้าเหมือนแมวคันจมูก
แล้วคำว่าบะหน้าง่าวล่ะ
แปลว่าไอ้หน้าโง่
แล้วคำว่าแปลงหน้าอย่างจิกกุงอมแฮกแปะอมฮอนแมงจอนเกี้ยวเมี่ยงเขียงเป็นฮูปูหลงต้งผีโพงขำเล่ามันแปลว่าอะไรเหรอ
เฮ้ยกูก็งืดตั้งแต่คำว่าจี้กุงอมแฮกแล้วอีเฮ้ยเจ็บหงีบขนาดเลยปิ๊กไปบ้านไปกินแกงผักปังดีกว่า
เออเอ้ยไปสละ
ตอนเมียงอน
ตัวเป็นอะหยังอะ
เปิ้นบ่ได้เป็นอะหยังโล
แล้วเนี่ยหยังแปลงหน้ายังปากงอ
เฮ้ยหน้าเปิ้นตึงเป็นเจ๊อะเปิ้นมันบ่ใจงามเหมือนคนที่ตัวไปกดไล่ฮื้อตึงวัน
โคโพดไปเรื่องหั่นแหมหม้อแล้วตกลงเป็นอะหยังนี่เป็นไข้กะ
เออบ่ได้เป็นไข้
เจ็บหัวไมเกรนกะ
เออบ่ได้เจ็บหัว
เจ็บต้องขี้บ่ออกกะ
เออบ่ได้เจ็บต้อง
แล้วเจ็บตรงไหนอะ
บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดอะหยังสักอย่าง
แล้วเนี่ยอย่างแปลงหน้ายังปากบ่ปากบ่จ๋าตั้งแต่ตะกี้ละนะ
เปิ้นปากนักก็จมเปิ้นบ่ปากก็ว่า
แฮ่ก็เปิ้นเป็นห่วงตัวอะ
บ่ต้องมาเป็นห่วงเปิ้นเลยไปไหนก็ไปแต่ห้ามออกจากบ้าน
อ๋อเปิ้นฮู้แล้วตัวใครกินแกงผักปังแม่นกอ
เออบ่อยาก
โหขนาดของมักยังบ่อยากอันกินหมูกระทะบ่
เออหมูกระทะก็ดีเหมือนกัน
อันเฮาไปกินตัวกันปะ
บ่ไปตัวเอาสตังค์มาฮื้อเปิ้นเปิ้นจะไปกินตัวเปื้อน
เออ
ตอนผัวงอนตัวเป็นอะหยังอะหน้างอยังปะทูแม่กอง
เออเปิ้นบ่ได้เป็นอะหยัง
เป็นไข้ปวดหัวเจ็บต้องกา
เออเปิ้นบ่ได้เป็นอะหยังสักอย่าง
หรือว่าตัวใครกินแกงผักปัง
เออบ่อยาก
หรือว่าตัวใครกินลาบ
กินลาบก็ดีเหมือนกันอันเปิ้นออกไปกินตัวเปื้อนเปิ้นเน้อ
ใครแล้วยังลาบก็ออกไปแล
อันตัวย่าฮื้อเปิ้นกินกำ
เออขี้คันเนี่ยกินแกงผักปังหั่น
โคนี่เปิ้นงอนตัวอยู่นะ
จะกินก็ว่าบ่กิน
กินก็ได้ครับ
ตัวตัวฮักเปิ้นก็
ฮักแต่ฮักตักฮักนักฮักหนาฮักแต่ฮักว่าเต้าฟ้าเต้าดอย
เปิ้นก็ฮักเน้อฮักเยอะบ่น้อยฮักจนเขาคอยบ่น้อยฮักนัก
ฮักแม่อีน้อยบ่น้อยบ่ฟักฮักจิ้นฮักผักบ่ฟักใส่ไก่
ฮักยังฮิปโปโอ้โหตัวใหญ่ฮักยังไข่ไก่ผักไผ่หอมด่วน
ฮักแบบรัวๆฮักตัวม่วนม่วนฮักแบบด่วนด่วนม่วนม่วนสวบสวบ
ฮักตัวแบบแบบฮักแบบรวบรวบถ้าจะมาสวบห้ามสวบสามวิ
ฮักตัวบ่มั่วฮักตัวทีทีฮักยังเข้าจีกะรีขี้แห่
ฮัก ตัวอู้หู้เปิ้นอู้แต้แต้ฮักตัวแน่แน่เปิ้นอู้แต้เน้อ
ฮักเปิ้นแต่กา
ฮักแต่กาถ้าตัวอู้หวานหวานใส่เปิ้น
ได้เลยที่รักจ๋า
อีจ๋ามันเป็นไผ
โอ้ย คนละจ๋าแล้วตัวหานี่เบ้ย